สวัสดีครับพบกับผมช่าง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งคลิปนี้จะพามา หาเจ้าของอู่นะครับ นี่นะครับช่างวีตัวเป็นๆ ผมอัดเครื่องผมถ่ายคลิปตัวเครื่องตัวนี้ไปมีคนสนใจเยอะครับ ว่าถามว่ารับทำไหม
รับครับ
รับทำใช่ไหมครับ
ครับรับครับ
แล้ว ราคาประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเป็นเครื่องคูโบต้าตัวนี้
ตัวนี้ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ550,000บวกครับผมแล้วแต่สภาพเครื่องครับ
550,000 บวก อ๋อเป็นเครื่องของเราหาเองใช่ไหมครับ
คือ ครับผม เครื่องของเราหาเอง
อ๋อ
คือเช็คระบบพร้อมใช้ให้เลยครับผม
ครับพร้อมใช้พร้อมแบบ
ครับ รับประกัน
service หลังขาย
ครับ
ครับ ประมาณ55บวกนะครับ ใช้เวลานานไหมครับเครื่องตัวนี้
ตัวนี้มันไม่ทำจริงๆจังๆมันจะปาเข้าไป2
ประมาณ
เดือนแล้วครับ
อ๋อแบบ ว่างก็ทำว่างก็ทำอย่างนี้ครับ
ครับแต่ว่าตัวนี้ก็ เริ่มขึ้นมา ก็ประมาณ7-8 วัน
อ๋อตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวมาเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นี่หนักประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณ2 ตัน 8 2 ตัน 9ครับ
2 ตัน 8 2 ตัน 9
ครับ
อ๋อชุดหน้านี้ก็เป็นของ
คูโบต้าเลยสองตัวเลยครับ
คูโบต้าเลย นี่นะครับ พวกล้อแท็กล่ะครับ
ล้อแท็กของคูโบต้าครับ ล้อแท็กของ
ล้อแท็กคูโบต้า
DC 60คูโบต้าครับอะไรคือ หาจากศูนย์คูโบต้าได้เลยครับผมพวกอะไรมันครับ
อ๋อครับ ครับ
เข้าศูนย์คือจบเลย หาลงอะไรง่าย
ครับ
ก็ว่าจะ ประมาณสัก อาทิตย์2 อาทิตย์ก็น่าจะได้ชมคลิปการทำงานของมันครับ
อ่าครับ ประมาณ2 อาทิตย์ก็จะได้โรงงานจริงใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าข้าวก็เริ่มเกี่ยวแล้วครับผม
อ๋อ
ครับ
มีตัวนี้เพิ่มใช่ไหมครับนี่ ผมเพิ่งเห็นนี่
ครับ ครับ
ไว้
ลากครับ
ทาราช
ครับ
เอา
เครื่องท้ายตัวนี้ก็ยัดของรีโวเลย
เฟืองท้ายของรีโวนะครับเป็นของใหม่ใช่ไหมครับ
ของเซียงกงมือสองครับผม
เซียงกง
ครับ
พวกเครื่องพวกนี้
ภาพสวยมาก เพิ่งทำนาเสร็จ
ครับ ก็คนสนใจเยอะเขาว่ามันพอดี ขนาดมันพอดีแล้ว เอากระบะลากได้ไหมต่อพ่วงลากได้ไหม
คือเราสามารถเอาสาลี่ของมันนะครับ
ครับ
ขึ้นกับรถกระบะลากได้แล้วก็เอาสาลี่ตัวที่มันขึ้นอ่ะ ใส่สลักแล้วก็สามารถทอยฟางได้อีกครับผม
อ๋อ
คือเอาตัวมันเลยเอาตัวมัน
เอาสาลี่ทั้งขึ้นทั้งลากได้อ๋อ
ครับ คือประหยัดค่าใช้จ่ายไปทีเดียว
ครับครับ
ครับ
ก็เหลืออะไรบ้างครับตัวนี้
ตัวนี้เหลือใส่ถาดเก็บฟาง
ถาดเก็บฟาง
เก็บฟางแล้วก็เก็บสีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยเพราะว่ารถตัวนี้มันเดินได้แล้วครับผม
ครับ
ครับ
ก็เหลือไม่เยอะนะครับ
ครับ
แล้วสมมุติว่าเขาสนใจนี่เขามีเครื่องอัดฟางอยู่แล้ว ให้น้ามาเอาขึ้นแท็กอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้
เอาเครื่องของเขาให้น้ามาขึ้นแท็กอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
แต่ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ครับก็ราคาก็จะลดลงคือเราไม่ได้บวกค่าเครื่องอัดเพิ่มอย่างนี้ไหมครับราคาก็จะถอยลง
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วเวลาเราอัดฟางอย่างนี้เวลาเราดันฟางหนาๆอย่างนี้มันมีปัญหาอะไรไหมเหมือนหรือ
คือเครื่อง60แรงถ้าเป็นของคูโบต้า ถ้าเป็นบล็อกเล็กผมว่ามันสบายครับผมแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกใหญ่ผมว่าเครื่องมันอาจจะไม่ไหวครับ
ครับครับ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกเล็กอย่างไรก็ได้ครับเพราะว่าเครื่อง60แรงคูโบต้ามันก็ไม่ธรรมดาเด้ครับผม
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมพาชมรอบๆก่อนนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้แหละครับนะ นี่
ตัวนี้เป็น
เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่องสตาร์พันเก่าญี่ปุ่นครับ
สตาร์พัน
เครื่องตัวนี้ หนองสองห้องครับขอสั่งทำ
อันนี้จองแล้วตัวนี้ก็เอาแล้ว
จองแล้วครับ ครับ
อ๋อติดจองหมดแล้วนะครับ
ตัวนี้หนองสองห้องครับ ขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ ตัวนี้ราคาไม่ค่อยแรงครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ 485,000
โอ
ตัวนี้ครับ
้
อะไรของทางร้านเราหมดเลยครับผม
ครับแบบรับจบเลยทีเดียว
ครับ ครับ
แล้วแท็กตัวนี้มาเป็นของอะไรครับนี่
เป็น ของ60ครับ DC 60ครับของคูโบต้าครับ
DC 60
ครับ
มันจะต่างกันที่เครื่องตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับตัวเล็กครับตัวนี้มันจะเป็นตัวจิ๋ว
อ๋อแล้วตัวใหญ่ทำไหม
ตัวใหญ่ก็ทำครับ ตัวใหญ่แถกยางก็ทำ
ก็ทำเหมือนกันนะครับ
ครับแต่ว่าต้อง95 95 105อย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ครับ
เอารุ่นอะไรขึ้นได้หมดใช่ไหมจอห์นเดียร์เวลเกอร์พวกนี้ได้หมดใช่ไหมครับ
ขึ้นได้หมดครับขึ้นได้หมดครับสำหรับคนที่ชอบล้อแท็กยางครับผม
อ๋อ ครับก็ชอบรุ่นไหนก็
ครับ สั่งได้เลยครับผม
สั่งแกได้นะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวจิ๋ว เจ้าของเขาสั่งว่าทำยังไงก็ได้ให้มันวิ่งครับ
ให้มันวิ่งใช่ไหมครับ
ครับ เลยจัดให้
ไอ้นี่นะครับนี่
ตัวนี้คือเป็นเพียงท้ายมิตซูครับ
เฟืองท้ายมิซู
ครับผม
ก็เหลือแต่ขึ้นตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ทำที่นั่งนะครับ ช่วงล้อช่วงแท็กนี้มันเท่ากันกับตัวนี้ไหม
เข้ากันครับเข้ากันเลย
ล้อแท็กเท่ากันใช่ไหมครับ
ครับ ตัวนี้ทำที่นั่งบนหน้าเก็บฟาง ครับ
โอ้ทำตรงนู้นใช่ไหมครับ
ครับ แต่ตัวอีกตัวคือทำที่นั่งบน เกียร์ครับ หน้าโมเล
อ๋อเพราะตัวนี้มันจิ๋วมันเล็ก
ครับ
แล้วเราสมมุติว่าเรา ใช้มือตัวนี้ใหญ่ได้ไหม
ใหญ่ก็ได้แต่ว่ามันจะได้แปลงครับผมแปลงตัวเครื่องครับ
อ๋อมันจะได้แปลงเยอะใช่ไหมครับ
ครับก็ไม่เยอะครับทำปากใหญ่แล้วก็ขยายปากมันได้ครับผม
อ๋อ
ขยายปากได้ครับ
ได้หมดนะครับสั่งชอบสเต็ปไหนนะแกจัดให้ได้หมด
ครับ
ขอแค่บอกมานะครับ ติดจองแล้วนะครับคันนี้ คือ ติดจองหมดเลยไม่มีใครคันว่างเลยเหรอครับ
ติดทุกตัวแล้วครับ
<laughs> ติดทุกตัว
สั่งทำทุกตัว
ตรงนี้จะเป็นด้านท้ายนะครับ ออกข้างอีก แล้วฝั่งนู้นล่ะครับ
ฝั่งนู้นก็มีสตาร์พันตัวเดิน95ตัวนั้นจะเป็นสเปคใหญ่ขึ้นมาครับ
อ๋อพาผมไปดูได้ไหม
ครับผม
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปชม EP ต่อไปนะครับ EP หน้าก่อน ไปครับ